สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงหมีจะชวนเพื่อนๆทำหอยลายผัดฉ่า วิธีทำก็ง่าย คุณก็ทำได้อร่อยด้วย ลองทำกันเลยนะครับ เริ่มจากล้างหอยด้วยน้ำเปล่า 3 รอบนะครับ แช่หอยด้วยน้ำเกลือ แล้วล้างหอยด้วยน้ำโซดา ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำครับ เตรียมใบโหระพา เตรียมพริกชี้ฟ้า กระเทียม พริกแดงจินดาประมาณ 10 เม็ดหรือตามชอบนะครับ โขลกกระเทียมกับพริก ให้ละเอียด เมื่อเตรียมเรียบร้อยแล้ว จุดแก๊ส ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย นำพริกกับกระเทียมลงผัดให้มีกลิ่นหอม ใส่หอยลายลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เทน้ำล้างครก ใส่ซอสหอยนางรมลงไป ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ พริก เผาตราแม่ประนอม 2 ช้อนโต๊ะหรือ 4 ช้อนชา พริกไทยอ่อน กระชายซอย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดฉีกตามชอบ ชิมรสเมื่อได้ที่แล้ว พริกชี้ฟ้า ใบโหระพา คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อใบโหระพาเริ่มสลด ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองทำดู เมนูง่ายๆ คุณก็ทำได้อร่อยด้วย ช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงหมี และอย่าลืมกดติดตามช่องกินอะไรดีลุงหมี จะขอบพระคุณมากนะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ติดตามกันเลยนะครับ